ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่า Honda Jazz ปี สองพันสิบสาม ไมล์น้อยเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียงเดือนละแค่ สามพัน กว่าบาทถึง สี่พัน ค่ะ บอกเลยค่ะว่าใครที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ได้ไฮบริดด้วยนะคะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ตามอ้อยมาดูออปชั่นฟังก์ชันกันเลยค่ะ มากันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้าดีไซน์นะคะ ตามสไตล์ Honda Jazz เลยค่ะ เป็นสีเงินนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ H Mark ขนาดใหญ่เลยค่ะ ไฟหน้านะคะกรอบเลนส์ใสๆเลยค่ะ มาพร้อมกับเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะคันนี้ด้านข้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะล้อแม็กอัลลอยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ และที่สำคัญค่ะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เจ้าของใหม่เอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงซุ้มล้อตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ไฮบริดเลยค่ะ ฝาครอบกระจกนะคะ สีสวยๆ ใสๆเลยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ บอกเลยว่าสะอาดสะอาดเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ไม่มีขาดเลยนะคะ เจ้าของเดิมคือดูแลมาดีมากนะคะ คอนโซลนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ ซี ดี วิทยุนะคะ เกียร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และที่สำคัญค่ะ เรือนไมล์เป็นสีฟ้าด้วยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของสัญลักษณ์ไฮบริดเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ สะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีขาดไม่มีแตกเลยนะคะ อยู่ในสภาพที่ใหม่และสมบูรณ์สุดๆค่ะพี่ๆค่ะ ใครที่มองหานะคะ อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะหนีไม่พ้นคันนี้แน่นอนค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายดีไซน์เป็นตามสไตล์ไฮบริดอยู่แล้วค่ะ เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่การจัดเก็บสัมภาระท้ายนะคะ กว้างขวางมากและที่สำคัญค่ะ ใครที่ต้องการขนของนะคะ เบาะสามารถปรับพับเข้าไปได้เลยค่ะ ขนของที่มีขนาดใหญ่และสูงได้เลยนะคะคันนี้ ปี สองพันสิบสาม นะคะ เปิดราคาขายเบาๆเลยค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พี่ๆค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเบาๆ เพียงเดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ มาหาอ้อยนะคะที่ V-autocar ค่ะ